รักคนนี้จะมีแต่ต้าวาฬ เรื่องราวหวานหวานให้เยอะลืมไปได้แค่ อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจช้ำมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนดีๆ ต่อกัน ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง รับไปหัวใจฉันถึงต้องเจ็บช้ำ เจ็บพอแล้วพอเราไม่ต้องมาตอกย้ำเราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ